สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องยายปูได้หยังมาวัด มื้อนี้เรื่องอาสนะ มื้อนี้เว้าเรื่องอาสนะ อาสนะนี่ภาษาบาลีนี่ถ้าเว้าต่อกันก็สิบอกว่า ปฏิสังขายโย ปฏิโสปิณฑปานัง ปฏิโสเสนาสนัง ปฏิเสวามิยาวะเทวะสีตัสสะ ปฏิฆาตายะอุณหัสสะ ปฏิฆา ตายะทังสมกะ สวาตาตปะสิลิงสปะสัมผัสสานัง ปฏิฆาตายะยาวะเทวะอุตุปริสยวิโนทนัง ปฏิสันลานาลามัทธัง มันสิมีแค่นี้ แต่ว่ามันแปลแล้วมันสิเป็นจั่งซี้ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วใช้สอยเสนาสนะ เสนาสนะหมายถึงที่อยู่ที่อาศัยเรานั่นแหละ เพียงเพื่อบำบัดความหนาว เพื่อบำบัดความร้อน เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย เพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจะพึงมีจากดินฟ้าอากาศ และเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเร้นสำหรับภาวนา อ่า เพิ่นมีกฎในการสร้างกุฏิ อยู่ว่าบ่ใหญ่เดะประมาณ แปดศอกหรือสิบสองศอกนี่แหละ มันแค่นั้น เพื่อว่าเราใช้สำหรับหลีกเร้นสำหรับภาวนา เวลาลมมา ฝนมาเราบ่ได้นั่งตากฝนบ่ได้นั่งตากแดด เพิ่นสิสอนให้มีการพอเพียงมักน้อย มักน้อยอยู่ได้ ถ้าทำความสะอาดอยู่ได้ อยู่เบิดทุกอย่างหั้นล่ะ สอนคนมักน้อยบ่ให้โลภบ่ให้ทะเยอทะยาน ตามที่เพิ่นเคย อั่น บอกว่า เพิ่นตัดกิเลสได้เพราะว่าเพิ่นละกิ เพิ่น เพิ่น เพิ่นตัดกิเลสได้เพราะว่าเพิ่นละกิเลส เพิ่น อ่า เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างได้เพราะว่าเพิ่น เพิ่นตรัสรู้ เพิ่นตรัสรู้ก็ ด้วยอริยมรรคแปด อริยมรรคแปดเสร็จแล้วก็คือกันกับ ศีลห้าอันเดียวกันเลยเดะ อริยมรรคแปดเนี่ยคือศีลห้า แต่ว่า ศีลห้านี่ก็ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าก็ศีลห้าเป็นนิจศีลที่เคยเว้ามาแล้วบ่ฆ่าสัตว์ บ่ลักทรัพย์บ่ประพฤติผิดในกามบ่ อ่า พูดเท็จแล้วก็บ่ กินเหล้าเมาสุรา อันนี้ก็อยู่ในกันเลย อยู่ใน อยู่ใน อ่า มรรคแปด มรรคแปดนี่ก็เหตุแห่ง เหตุ เหตุแห่งทุกข์นี่คือ เราสิ เราสิระงับทุกข์ได้จั่งใด คือเราบ่เฮ็ดก็หมายถึงว่าเราก็รักษาศีลหั้นล่ะอันเดียวกัน บัดทีนี้มื้อนี้สำหรับมื้อนี้ ยายปูสิมาเสริมนิดหนึ่ง ที่ว่าได้ยายปูได้ไปเนี่ย ที่ว่ายายปูทำวัตรเช้าทุกมื้อทุกวันทุกมื้อทุกวันนั่นนะ ช่วงเข้าพรรษาสิมาทุกวันศีลแล้วก็ อ่า อยู่บ้านก็สิปฏิบัติ ศีลห้าเป็นนิจศีล ก็สิมีมื้อนี้ก็สิบอกว่าพวกประตู พวกประตู อ่า สร้างบาปของคนมันมีหกทางเนาะ ตามที่นั่นน่ะ หนึ่งหู ฟังเสียงที่ไพเราะนึกชอบเกิดให้เกิดกิเลสเกิดตัณหา หูคนนี่บางครั้งมันบ้านเราเอิ้นหูหาเรื่องเนาะ เขาเจ้านินทา บางครั้ง ได้ยินมาบ่ตรงบ่หยังจั่งซี้นะก็มาเครียดให้กัน บางครั้งการนินทากันถึงกับฆ่ากันได้ก็มี ตา มองเห็นที่สวยงาม เกิดให้เราชอบหรือบ่ชอบแล้วก็ แปลความไปต่างต่างนานาเฮ็ดให้เกิดกิเลสทั้งนั้น ตานี่บางครั้งเห็นเขา อ่า แสดงกิริยาอาการอยู่ไกลไกลพู้น เราก็คิดว่าเขานินทากูบ่อิหยังจั่งซี้นะ ตาก็เฮ็ดให้เกิดกิเลสได้ เฮ็ดให้คนสิฆ่ากันได้ จมูกดมกลิ่นหอมบ่หอม อ่า กินกลิ่นเหม็นกลิ่นหอมนี่ก็เฮ็ดให้คนหั้นกลิ่นหอมเฮ็ดให้หลงใหล ชอบ ติดใจ หั้นกลิ่นเหม็นนี่ก็มีการนินทาว่าร้ายกัน โอ๊ย สกปรกเนาะ ผู้นั้นไปหั้น เกิดการนินทากันเกิดขึ้น เฮ็ดให้เกิดกิเลสได้คือกัน เฮ็ดให้เกิดผิดทะเลาะวิวาทฆ่ากันได้คือกัน การลิ้น อ่า สัมผัสอาหาร อันนั้นแซ่บ อันนี้บ่แซ่บ เอ่อ เข้าไปร้านในอา เข้าร้านอาหารก็สิ บางคนนี่มักติเขา มักติเขา มักเว้าแบบว่าอาหารนี่แซ่บ อาหารนี่บ่แซ่บ เป็นหยังคือบ่คิดเฮ็ดใส่นั่นใส่นี่ แม้กระทั่งอาหารเคยผิดกันมาแล้วนะ เคยสิฆ่ากันมาแล้ว ถ้าเราบ่รักษาศีลนะ กาย กายสัมผัสนี่เฮ็ดให้หลงใหลได้ ถ้าสุเกิดตัณหาได้ แต่หั้นกาย ไปตีเขาเนี่ย มันก็ผิดคือกัน ไปฆ่าเขานี่ก็ผิดคือกัน ใช้กายเนี่ย เอามีดเอาหยังไปฆ่าเขา ใช้มือไปเฮ็ดนี่ เขาเจ้าจึงบอกว่าให้รักษากายวาจาใจ ใจนี่นึกชอบก็ว่าดี นึกบ่ชอบก็เกิดกิเลส ตัณหา ใจนี่เฮ็ดให้คนผิดหลายหลาย เพราะหยังรู้บ่ คนบ่รู้เดะ อ่า ด้วยกายวาจาใจกาย เราเฮ็ดออกไปก็ยังรู้ว่าเขาสิฆ่าเขาสิตี วาจาด่าก่อน แต่ใจเนี่ยมันอยู่ในใจ เราบ่รู้ใจกันเดะ บางครั้งย่างไปนำกันจั่งซี้ คิดฆ่ากัน กินเหล้าในวงเดียวกันฆ่ากัน บ้านเราเอิ้นว่าใจนี่สิสัมผัสได้ยะ สิบ่รู้ที่สุดนอกจากว่าคนเรามีสติในความชั่วความดี มื้อนี้ยายปูก็สิมีแค่นี้ล่ะ แต่ว่ามื้ออื่นสิเว้าเรื่องยา ยายปูก็สิเอามาเสริมคือศีลห้า ศีลห้านี่ให้เราระวังไว้ดีดี เราบ่ผิดศีล เรารักษาศีลห้าเป็นนิจศีล เราก็อยู่อย่างสบายแล้ว เราอย่าโลภโมโทสัน เราอย่า อ่า เราอย่าขี้ตั๋ว อย่าโกหก อย่าหลอกลวง การขี้ตั๋วขี้ตั๋วหลายหลายเดะ คนขี้ตั๋วเดะเฮ็ดให้คนผิดกัน อ่า การขี้ตั๋ว การคิดบ่ดี คิดสร้างภาพให้คนนั้นเสีย คิดสร้างภาพให้คนนั้นบ่ดี คิด ไปทั่ว คิดว่า เออ อีนี่มัน บักอันนี้มันเรียนมา มัน มีความรู้บ่น้อ ดีบ่ดี มึงเฮ็ดงานคือชั่วแท้น้อ ลืมเบิ่งเจ้าของเดะ ทุกมื้อนี้มันตีกัน เพราะว่าว่าคนอื่นบ่ดี ว่าคนอื่นชั่ว ทุกมื้อนี้นะ ฟังดีดีนะ ฟังข่าว ตีกัน หลง ในตัณหา ละโมบโลภมาก ก็ผิดกัน ที่เราเห็นคุมื้อนี้นะ มื้อนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ มื้ออื่นสิเอาต่อ แต่ว่าจบทุกครั้งก็คือ ทุกข์ เหตุแห่งทุกข์กำจัดทุกข์ ศีลห้าต้องรักษาเป็นนิจศีล สิ่งที่ระงับบ่ให้เกิดทุกข์ได้ บ่ให้คนผิดศีลได้ก็คือมรรค สิ สิจบตรงนี้ทุกครั้ง เตือนสติคน สิเตือนสติด้วยคำแบบนี้ ศีลห้าเป็นนิจศีล ระงับกิเลสได้คือมรรคแปด หวัดดีค่ะ